สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่อง Nada Tarot ค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงกันนะคะใน topic ที่ว่า ตอนนี้เขาคนนั้นของคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณอยู่นะคะ Judgment เขาคิดยังไง เขาก็คิดเหมือนกับที่คุณคิดนั่นแหละค่ะ ตอนนี้ หนึ่งดาบ เขาคิดว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะถึงแม้มันจะมีปัญหาอุปสรรคอะแต่มันสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ เพราะว่าเขามองว่าคนสองคนน่ะ เมื่ออยู่รวมตัวกันหรือยังมีความรักให้แก่กัน หรือว่ายังสามัคคีกันอยู่เนี่ยยังไงมันก็ไม่มีทางที่จะ ไม่ชัดเจนไปได้นะคะ มันคือความชัดเจนค่ะ เขาไม่มองปัญหาเหล่านั้นเป็นอุปสรรคอะไรใดๆเลยนะคะเขามองว่ายิ่งมีปัญหาอุปสรรคถาโถมเข้ามา เขายิ่งอยากที่จะไปต่อกับคุณนะคะ เขาซีเรียสจริงจัง แล้วก็ต้องการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตมากๆนะคะ ตอนนี้เขาคิดว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ เขาจะต้องมีคุณในอนาคตให้จงได้นะ แล้วก็เขาอะพยายามที่จะแบบ เป็นผู้นำในชีวิตของคุณ เขาอยากที่จะปกป้อง เขาอยากที่จะดูแล เขาอยากที่จะ take care ใส่ใจนะคะ ไม่ว่าคุณจะรับรักเขาหรือไม่ หรือว่าไม่ว่าคุณจะไม่พึงพอใจอะไรเขาก็ตาม เขาก็ไม่สนใจนะคะ เพราะว่าเขารักคุณนะคะ แล้วก็เขาต้องการไปต่อกับคุณนะคะ เขาจะอยู่กับคุณไปจนวันตายนะในความคิดเขา เพราะว่าความรักของเขาเมื่อเริ่มต้นแล้ว เขาก็ไม่มีวันที่จะเปลี่ยนใจ คนคนนี้เป็นคนที่รักคุณอย่าง หนักหน่วงมากๆนะคะ แล้วก็เขาก็ไม่มีวันที่จะปล่อยคุณไปแน่นอนนะ เขามีความรัก มีความหึงหวง มีความแบบว่า ไม่ปล่อยคุณอย่างเด็ดขาดอะชีวิตของเขา เขาตั้งใจเอาไว้แล้วว่าเขาจะต้องไขว่คว้าคุณเอามาไว้ในชีวิตของเขาให้ได้ แล้วเขาก็จะให้ความรัก เขาจะดูแล เขาจะเอาใจใส่คุณนะคะ ในทุกๆเรื่องราวในชีวิตของคุณนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตัวเขาเองอะไม่ได้พิจารณาคนอื่นเลยนะคะ เขาพิจารณาแค่คุณคนเดียว และเขาก็ไม่สามารถที่จะวางความรู้สึกที่มีต่อคุณได้นะคะ ให้เขาตายซะยังจะดีกว่านะคะ ถ้าหากจะต้องสูญเสียคุณไป เขากลัวที่จะสูญเสียคุณไปมากๆนะคะ ในตอนนี้ แล้วเขาก็กลัว ว่าจะมีใครมาแย่งชิงเขา มาแย่งชิงคุณจากเขาไปด้วยนะคะ เพราะนั้นตอนนี้เขาเริ่มคิดแล้วแหละว่าเขาควรจะทำยังไงต่อไปดีนะคะ ที่จะให้คุณน่ะยอมรับยอมรัก แล้วก็ไม่ทอดทิ้งเขาด้วยนะคะ เขา มองว่าคุณน่ะคือโชคชะตาคือรักแท้นะคะ คือคนที่เขาคาดหวัง แล้วเขาก็จะแบบเดินหน้าความสัมพันธ์นี้ แล้วจะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ถึงแม้ว่าทั้งคุณและเขามันอาจจะมีช่วงเวลาที่ห่างกัน ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ หรือว่าต่างคนต่างมีมุมของตัวเอง แล้วก็ บางครั้งเนี่ยคุณทั้งคู่ก็อาจต้องการช่องว่างหรืออาจจะต้องการพื้นที่ส่วนตัวหรืออะไรกันบ้างก็แล้วแต่นะคะแต่เขาก็ ยังรู้สึกว่ามันมีความสุขอ่ะและถึงแม้ว่าจะต้องห่างกันอย่างไรก็แล้วแต่นะเขาไม่มองคนอื่นนะเขาอะเอาเวลาทั้งหมดของเขาที่มีใส่ใจแล้วก็ทุ่มเทให้กับคุณเพียงแค่คนเดียวหรือเขาอาจจะมีสัตว์เลี้ยงนะคะหรืออาจจะเป็นนกหรืออาจจะเป็นแบบ สัมผัสอยู่กับธรรมชาติอะไรก็ได้นะคะเขา ก็ไม่วอกแวกอ่ะ เขาไม่วอกแวกเพราะว่าเขาตั้งใจแล้วว่าเขาจะรักคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นเนี่ยเขาไม่มองใครเลยจริงๆค่ะชีวิตเขาชีวิตคนคนนี้นะเขาคาดหวังเอาไว้ว่าเขาจะมีแค่คุณเพียงคนเดียวเท่านั้นต่อให้จะเหนื่อยยากหนักหน่วงหรือต้องเดินไปข้างหน้าอย่างไรก็แล้วแต่นะคะเขา ตั้งใจจริงๆค่ะที่จะดูแลคุณที่จะเรียนรู้ดูใจกันกับคุณนะคะเขาอยากเรียนรู้และไม่ช้าไม่นานนี้แล้วนะที่เขาตั้งใจเอาไว้ว่าเขาจะทำทุกอย่างให้สำเร็จและสมหวังให้จงได้นั่นก็คือการที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณนะคะ ตอนนี้ความสัมพันธ์นี้มันถูกเริ่มต้นขึ้นแล้วและเขาก็มี passion มากๆนะคะที่จะไปต่อกันกับคุณนะ เห็นไหมคะว่าเขาเข้ามาเขาก็จะหยิบยื่นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีให้กับคุณนะคะไม่ว่าคุณจะต้องการหรือไม่ก็แล้วแต่แต่คนคนนี้พร้อมมากๆนะที่จะแบบส่งต่อส่งมอบหรือพร้อมที่จะให้อ่ะ เขาเป็นผู้ที่อยากที่จะให้มากกว่าอยากที่จะรับนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเขามีความตั้งใจแล้ว เขามีความตั้งใจจริงๆว่าชีวิตเขาอ่ะจะไม่มีความสุขใดเลยนะคะถ้าปราศจากคุณนะเขารู้ตัวของเขาดีค่ะว่าถ้าเขาอยากจะสละโสด ในชีวิตเนี่ยก็ต้องสละโสดกับคุณเท่านั้นถ้าเพียงแค่มีคุณนะคะไม่ว่าจะมีหุบเขาหรือภูผาที่สูงชันนะคะเขาก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะขอเพียงแค่มีคุณอยู่ข้างๆเขาพร้อมที่จะจริงจังพร้อมที่จะดูแลแล้วก็พร้อมที่จะแบบชัดเจนกับความสัมพันธ์นะคะเนี่ยในใจเขาตอนนี้มีแต่คุณเพียงคนเดียวเลยนะคะมีแต่คุณเพียงคนเดียวจริงๆนะถ้าหากเมื่อไหร่ที่เขาขาดคุณไปหรือไม่มีคุณในชีวิตอ่ะเขาอ่ะ ก็จะหงุดหงิดอ่ะ เขาจะไม่มีวันยอมเลยนะที่จะสูญเสียคุณไปนะคะเขา เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆนะถ้าเขาเลือกรักใครแล้วแสดงว่าคนคนนั้นต้องเป็นที่สุดและคุณก็คือที่สุดสำหรับเขาและเขาก็มั่นใจมากๆด้วยว่าเขาต้องการที่จะซีเรียสจริงจังแล้วก็ ชัดเจนกับความรู้สึกของเขามากๆว่าต่อไปนี้นะคะเขาจะอยู่ตรงนี้เพื่อคุณนะคะจะรับผิดชอบต่อความรู้สึกของคุณนะแล้วเขาก็จะไม่ไปไหนด้วยนะคะดูสิคะคนนี้เขาแขวนตัวเองเอาไว้นะคะกับความรู้สึกนะคะกับความรักนะถ้าหากว่าเขาจะไม่มีคุณนั่นแหละค่ะเขาจะอยู่ไม่ได้และเขาก็จะทุกข์ทรมานหนักมากๆถ้าหากไม่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขานะ ตอนนี้เขาพยายามนะคะที่จะทำตัวของเขาเองให้ดีที่สุดนะคะโดยการขยันทำมาหากินโดยการตั้งใจเก็บเงินเก็บทองนะคะแล้วก็ตั้งใจที่จะ รักตัวเองด้วยเมื่อเขารักตัวเองก็คือการที่เขาพยายามหาเงินหาทองนะคะพยายามที่จะทำมาหากินนะตื่นเช้ามานะคิดถึงคุณก่อนเป็นอันดับแรกนะคะแล้วก็คิดว่าเขาจะต้องทำหรือเขาจะต้องเตรียมเอาอะไรเอาไว้บ้างนะคะเพื่อที่จะแบบได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วเขาก็จะติดต่อสื่อสารคุณมานะคะเขาจะทำทุกอย่างนะคะเพื่อให้คุณและเขาไม่ห่างเหินหรือห่างหายหรือขาดการติดต่อกันและกันเลยเห็นไหมคะเนี่ยมันเป็นวงจรชีวิตของเขาอะในแต่ละวันที่ตื่นขึ้นมาต้องคิดถึงคุณก่อนต้องไปหาคุณก่อนต้องได้เจอหน้าคุณหรือต้องมีการติดต่อสื่อสารกันกับคุณเพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาจะไม่ขาดการติดต่อสื่อสารแล้วเขาก็จะไม่ขาดจากคุณอย่างเด็ดขาดนะคะเขาตั้งปณิธานเอาไว้แล้วว่า คนรักของเขาหรือคนที่เขาจะต้องแบบได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมด้วยนั่นก็คือคุณเห็นไหมคะคุณทั้งคู่ต่างก็รักกันมากนะคะแค่มองตาก็รู้ใจค่ะสำหรับความสัมพันธ์นี้นะคะต้องบอกว่าคุณและเขาคือโซเมทคุณและเขาคือคนที่ใช่คุณและเขาคือคนที่พร้อมที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยกันไม่ว่าจะมีคลื่นลมมหาสมุทรลึกอะไรแค่ไหนนะคะคลื่นพายุจะโหมกระหน่ำอย่างไรนะคะเขาก็พร้อมที่จะก้าวเดินไปกับคุณปัญหาอุปสรรคฝากขวากหนามอะไรใดๆไม่กลัวอีกแล้วค่ะสำหรับคนคนนี้นะเขาพร้อมที่จะไปกับคุณนะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าหากมีเวลาว่างนะเขาก็อยากจะไปฮันนีมูนกับคุณนะคะอยากจะพาคุณไปเที่ยวอยากจะพาคุณไปท่องโลกนะคะ เนี่ยเขาคิดแล้วก็ตัดสินใจนะเขาคิดอย่างละเอียดนะคนนี้นะเขาไม่ได้มาคิดเล่นๆกับคุณเลยค่ะเขาคิดอย่างบริสุทธิ์ใจแล้วก็อย่างยุติธรรมที่สุดนะคะว่าเขาจะต้องทำทุกอย่างให้เป็นไปดังที่เขาตั้งใจคนนี้เขามั่นคงมากๆเขาไม่มีวันที่จะเปลี่ยนแปลงไปลองเขาได้ตั้งใจแล้วว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณเขาก็ไม่หนีไปไหนนะคะแล้วก็เขาก็จะทำทุกอย่างเพื่อคุณจริงๆด้วยนะคะเนี่ยเขาให้คำมั่นสัญญาอย่างชัดเจนกับคุณมากๆว่าเขาจะไปสู่ขอตกแต่งมั่นหมายแล้วก็วางแผนที่จะใช้อนาคตร่วมกันกับคุณอย่างแน่นอนนะคะอาจจะวางแผนว่าจะมีลูกกันกี่คนหรืออะไรยังไงนะคะก็ต้องบอกเลยว่าคนคนนี้ คำตอบในชีวิตของเขา คนที่จะต้องอยู่เคียงข้างเขา คนที่เขารักอย่างจริงแท้และแน่นอน และคุณคือคู่แท้ของเขา นั่นคือคำตอบของเขาจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าความรู้สึกของเขาณเวลานี้นะคะ คุณคือคำตอบของเขาค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้ต้องไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย